ได้อีกแล้ว ตะมุตะมิตะมุตะมิ คักอีหลี ว่าอยากจะพาก สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้ามื้อนี้กะมาเข้าป่าอีกเช่นเคยค่ะมื้อนี้สิมาพามาเก็บเห็ดผึ้งหวานพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะอุปกรณ์นะคะพี่น้องกระคุ มีดค่ะแล้วก็กระดิ่ง กระดิ่งอันนี้ผูกใส่เสื้อผูกใส่อย่างกระผูกเลยนะคะเพราะว่าหาลังเทือเขาย่านสัตว์หลายเนาะเขาก็มีแบบกระดิ่งไปนำแล้วก็อันนี้ค่ะขาดบ่ได้หาหลงป่าสั่นมีกับไฟไปนำโอเคพี่น้องมา ได้แล้วพี่น้องแต่ว่าเถ่าก็บ่เป็นหยังเขาตัดเอาเพราะว่าเขาอึดอยากโอเคพี่น้องไป มา โอ้ยคือเถ่าแท้เนาะแม่เอ้ย อ่ะพี่น้องอันนี้งามอยู่ในดอกนี่
จากแม่ผู้ใหญ่บ้าน ไม่ได้ไปใช้ดอกยากตัดขาเห็ด
เขาก็ห้อง สวยพี่น้องตุมูติมิเห็นไหม เขาจะก็ห้องกากๆอยู่นี่ล่ะ สงสัยได้ปะ สงสัย พี่พัดมีไหมพี่พัด เอาเห็ดก็ ดอกกำลังงามพี่น้อง ดอกกำลังงาม กับอีกน้อยเดียวก็เฒ่าแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง <laughs> เพราะมันอึดเนาะ เอาโลดพี่น้อง เนี่ย แต่คันมันตัวปูตะปีมันก็สิพอดีดิพี่น้องพอดีแซ่บๆเลย โอ้ยขออภัยที่พี่น้องอันกล่องแกงไปแกงมาอยู่ มันต้องย่างซ่ากว่านี้แม่นบ่คะขอโทษขออภัยหลายๆอันนี้เห็ดพิษที่พี่น้องเห็ดพิษเด้อมันสิมีตุ่มขาวๆขาวๆอยู่เทิงหัวแต่ดอกแดงๆ ทั้งใต้ก็เป็นสีๆคือจังเห็ดละโงกเห็ดอีหยังบ้านเฮานั่นล่ะห้ามกินเด้อพี่น้องเด้อคันเฮาบ่รู้จักอย่ากินเด้อค่ะเห็ดนั่นน่ะย้าน อันนี้แม่ต่ายกินน่ะแม่ต่ายกินไปนำหมู่คนที่เขาอยู่เป็น10 10ปีแล้วเขาฮู้ เขาก็สิบอกว่าให้เก็บแค่เห็ดนี้เห็ดนี้เห็ดนี้เห็ดอื่นบ่ไปแตะเลยเด้ค่ะบ่ไปแตะเลยแม้แต่รองเท้าเฮาก็บ่ไปเตะเฮาก็บ่ไปเตะเพราะว่าเฮาย้านมันเปื้อนมีดคือมือเฮาบ่ไปจับห้ามจับเด็ดขาดนะคะ นี่ค่ะย่างไปเรื่อยๆพี่น้องย่างไปเรื่อยๆก็ย่างหลายโลเติบอยู่จนเมื่อยแอแลพู้นล่ะขาแฮ่งเจ็บอยู่เนาะ ขาแฮ่งปวด มันมีเห็ดซุมหนึ่งคือจั่งเห็ดอันนี้พี่น้องเห็ดตับคือเห็ดตับเต่าคือเห็ดกอเห็ดหยังบ้านเฮานี่แหมตอนนี้เราบ่กล้ากินแล้วผู้ใดกินก็กินแล้วแม่ต่ายบ่กิน พอหมู่คนที่เขาอยู่โดนๆแล้วเนาะเขาเว้าให้ฟังว่า คันบ่เป็นตาก็บ่เก็บหั้นนะคันบ่อันนั้นก็คือบ่เก็บหั้นล่ะย้านเพราะว่าเคยมีคนไทยอั่น มาแล้วก็ว่าโอ๊ยกินได้กินได้มันเห็ดกอบ้านเฮาตัวนี้มันบ้านเฮาอยู่มันคนละดินคนละอากาศคนละหยังมันอาจสิเป็นพิษก็ได้เดะพี่น้องห่าลางคนเพิ่นเก็บไปกินเก็บไปกินเพิ่นว่าอั่นตายก็มีพี่น้อง แล้วตัวแม่ต่ายเองนี่ก็เคยอั่นแพ้เห็ดเดะค่ะเคยเก็บเห็ดขอนสนไปย้านมันเป็นคู่แฝดหรือจั่งใดนี่ล่ะตอนนั้นแม่ต่ายได้เข้าโรงบาลนอนโรงบาลอยู่คืนหนึ่งพู้น ได้อีกแล้ว ตะมุตะมิตะมุตะมิ คักอีหลี บ่อยากจะพาก น้อยๆจั่งซี้นี่งามพี่น้องแซ่บคักขนาดแบบนี้นะโอ๊ยอยากได้จั่งซี้จักเต็มตาเด้เนาะ ไปหาต่อหาต่อหาต่อพี่น้องหาต่อย่างจนวินบักว่าพู้นล่ะมื้อนี้นะ ย่างจนขาลาเป่งแซงให้มันได้เต็มคุเนาะ น้องก็สิได้ยินเสียงมากะแล่ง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 ได้อยู่เสื้อแม่ต่าย ติดไว้เพราะว่า อันเดือนก่อนแหมพี่น้องที่เขาไปเก็บบลูเบอร์รี่แหมเขาว่าเขาเห็นหมีแหมแล้วหมีก็ตะครุบคนที่ไปเก็บนะ ก็เลยพากันย้าน เอื้อยแม่ต่ายแฮ่งเป็นเสียงคือหมากกะลงควายไปตัวกลงกลงกลง <laughs> อันบักใหญ่เลาย้าน เพราะว่าเราย่างไปในป่าหาเราออกไกลไกลจากหมู่เรื่อยๆเราบ่อั่น เราก็ได้ย่างคนเดียวเดะพี่น้องเราก็มันก็ตาย้านเนาะห่าลางเทื่อเราก็ต้องมีบักกะแล่งนี่ล่ะมันจั่งสัตว์มันจั่งตื่นเราแม่นแหม มันจั่งหนีเราเนาะ พี่น้องวิถีชีวิตยามว่าง ยามพากันว่างหลังเลิกงานเลิกหยังหมู่แต่ก็พากัน ไปเก็บเห็ดมักหลายออกคุมื้อเลย
ผู้ใดเอาดอกใหญ่ๆมาถิ่มอีพ่อบ่
อันนี้กินบ่ได้เดะพี่น้องอันนี้อิหยังบุ เหลืองๆ
ป๊าดดอกปังใหญ่นี่
เหลืองนี่ก็บ่แม่นดอกพี่น้องจักเห็ดอิหยังบ่กล้าเก็บเด้บ่เก็บเด้ โอ้ยวินเด้แต่มาเบิ่งเองก็ยังวินเนาะกล้องเบิ่งน่ะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย อันคลิปหน้าเอาใหม่แม่ต่ายสิบ่แกว่ง โทรศัพท์อีกแล้วแม่ต่ายสิถือนิ่งๆแม่ต่ายสิบ่แกว่งไปแกว่งมา มันวินเนาะ
อันเหลืองๆเจ้าถามบ่ จักเห็ดอีหยังมันบ่ จักหายจักดีคือกันแล้วข่อยก็บ่ฮู้ แดงๆนี่จะไปบายมันเพีย มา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 มันไม่มีหรอก เอาติ ขาไล่ สิออกไปทางไหน โอ้ย โอ้ย
อัน
โอ้ เต็มกับคุณหรือยังป่าจิโท
บ่อยากจะพากโอ้ยเอางามๆอ่างนะสู
คือดอกบานๆนะคะ
โอ้ยกระเทานะสู
โอ้
อ่างอันอ่อนนะสู เดี๋ยวจะค่อยทายอันอ่อนทายแต่แกงเจ้าสิบ้าโอ้ยยายเฒ่านี่เก็บได้กินเก็บเฒ่า
เก็บคือเจ้าของแต่คะเห็ด โอ้ยไปหมองไหนก็มีแต่คนมาก่อนจะอีหยัง ฮะ กระป้านี่เห็ดเหลือง กะไข่วันป้านี่ปลาไข่วัน ปลาไข่วันก็เห็ดเหลืองปลาผสมเว้ย มันในป่านพ่มน้ำมึงเนาะ พี่เดี๋ยวมีห้อยเกิบห้อยตีนผู้ใดละบัดนี้ โอ้ยห้อยสัตว์มาเล่นน้ำตัวนี้แหมผู้ใด โอ้ย มันได้กินบักกระดิ่งมันหนีไปล่ะ <laughs> ผู้ใดห้อยสัตว์ เอ๊ะห้อยคือห้อยใหญ่แต่ <laughs> มันสัตว์ใหญ่แต่ โอ้ อยู่พี่ ได้บ่ได้นี่ พี่ตุกมาเอิ้นเจ้า เออ ว่ามันงัว คุณน่ะเอ้าคือห้อยมันเล่นคักแท้มันก็มาเล่นมาเฟียคักน้ำคักแท้ อ๋อ ห้อยตีนก็ใหญ่แต่ว่าสัตว์ใหญ่ติ <laughs> มาแม่นบ่ พูดเสียงมาเสียงมันก็ลงเปลงเปลงมาแล้ว อยู่พี่ โอ้ จะดอกเท้า อยู่พี่อยู่พี่ขึ้นมาพี่ อันนี้งามอยู่พี่น้อง
อันนี้งามพี่น้อง
งามอยู่
งามอวบๆซุ่มนี้เป็นสาวนี่พ่อน้ำพ่อกินเนาะ โอ้ยอ่อนซ่อนได้อีกหลายๆนะแม่
ไม่เต็มตาไม่เมือนะคะ เออ
ตาก็บ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ยย่านได้กลับมาเฮ็ดตาอยู่ปีหน้านี่ เดี๋ยวบ่เห็นหุ่งเด้อนะเบิ่งแหน่จักสิไหม้สิแทงตา โอ้ย ย่างประมาณ10โลนี่นะมื้อนี้นะวนไปวนมาอยู่นี่ มันบ่ได้มีหลายปานใดแม่พี่น้อง ไปบ่ถูกป่าบ่หึไปป่าใดก็บ่มีเว้ยเฮ็ดหลาย อยากมาแม่พี่น้องออกมาคุมื้อคุมื้อ ก็สิถูกไล่ออกจากเรือนแล้ว <laughs> เลิกงานแล้วก็ออกมากลับค่ำๆ สิกลับจักทุ่มสองทุ่มพู้นแล้วมื้อนี้ พากันออกมาตั้งแต่5 โมงแลงพู้นเด้พี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วก็มาดักหมู่อยู่ปั๊มน้ำมัน พากันขี่มอเตอร์ไซค์ออกมากับเพื่อน ก็ดักหมู่ซุมรถยนต์แหมอยู่ปั๊มน้ำมัน เขาก็เอารับออกมานำ ก็พากันเติมน้ำมันซอยกัน เติมน้ำมันซอยหมู่
เอ๊ะเอามึงดู
เดี๋ยวดอกมันน่ะ
โอ้ <laughs> เอากดแล้ว
อืม
โอ้ย เมื่อเข้าเจ้าได้เต็มตาพี่น้องเมื่อเจ้าของ เอาพี่คือบ่ได้นี่พี่บ่ได้นี่ อ๋อคืองามแต่ ตรงนี้พี่น้องแต่อ่อนซ่อนแห้ง โอ้ยมีเด่นจะมันบ่ดีแห้งเนาะผสมซื้อแพง แต่ว่าส่งน่ะมีอยู่ดีเนาะเห็นมั้ยเห็นมั้ย
ไหน
นี่พี่ได้อยู่นี่ ส่งไล่ขาไล่ขาไล่บ่เลยก็เอารุ่นละ
ไหนเอาทิ้งเอาทิ้งมันขม
โอ้ยเสียดาย
ไหนขม เสื้ออัน
ดอกมันไหนบ่
ไหน
กระดอกมันนี่ละขมมาติ
ขม
มาถ่ายเป็นรูปถ่ายเป็นรูป
มาเต็มกูมีการประหยัดมาเต็มคูอีกนะ
ย่านบ่เต็มคู่ไปแบบว่าเขาบ่ถูกป้าดไอ้แอน
แอนได้หลายครับ
แอนไปได้อีหยังมาน่ะ ได้บ่นี่เอา
ไม่เท่าโพดแกเบื้องล่างอ่ะนะ
แต่บ่ได้แอนแกออกในสนั่น
บ่ ได้ดอก มันสิไปเคียงอยู่ได้บ่ได้บ่ได้บ่
เราสิเอาเบิด
ดู
นายเอาแต่เอาทิ้งมันหั่น
บ่ได้เดี๋ยวนี้
อันนั้นน่ะทิ้งเลยน่ะอันนี้ไงน่ะทิ้งเลยน่ะ
มึงแหน่
กินมันเฒ่าหรือเสียหรือไหนหรือไตเบียร์
เท่าโพด
ได้บ่นี่ เบิ่งเบิ่ง
มันได้อยู่ แต่ว่าไอ้ดอกที่ไงมันบานอ่ะไปนึงอ่ะ
ได้บ่ได้บ่
ได้
แม่นกินบ่
ได้นั่นได้อยู่
อันใดมันบ่
แต่เนี่ยไอ้มันบานก็มูน่ะละทิ้งโลด
บ่เอ้ย
คือตายตอน
ดอกนึงเต็มหม้อ
ตะกี้คือพี่ตอนตะกี้ตอนนึงเต็มหม้อ
ได้บ่ได้บ่ กินได้บ่
กินได้กินได้โอ้งามโอ้คิดเก็บเป็นตัวละเนาะ
กินได้บ่เอ้ยกินได้บ่
ว้าวขอ
บ่ได้ขี้คุยเด้อนี่ หักมาก
เอ๊ะเท่าว่เท่าติโอ้
หันมา เท่ากระสร้างเอายังเอาวิโอบ่
เออ เห็นปะคุณน่ะ
เออ
เท่ากระซ้ำเท่ากระซ้ำแต่เฮายังเท่า
เท่ากระสร้าง ติดตามอายุ
โอ้ ขาไล่ ขาไล่โอ้ ขาไล่ขาไล่เอา โอ้
แสดงว่าแถวนี้มี
แล้วแถวนี้มีเอายังหาก่อน
ไปยัง
ปาดบูแบไหม บูแบกันหลาย ให้เล่ากินก็เถอะ
เว้าที่ว่าหยังกะ
โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่เฒ่าๆก็ยังสิเอาอยู่เพราะว่า มันบ่มีมันอึดแหม
เท่ากับแกงแซ่บ ว่าแซ่บพักโซหลายๆ
แล้วล่ะพี่น้องแล้วก็ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะส่วนคลิปหน้าแม่ต่ายสิพาไปหยังกะพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะโอเคมื้อนี้ก็บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพอรับบ๊ายบายหน่อย
บาย
ให้เนาดิเนาะ
แกงคนอื่นแต่อ่อนของฉัน
ก็บ่เนาเด้อเนาะ
ดอกเดียวได้หนึ่งหม้อ
สดรัวๆเลยเนี่ยสดรัวๆเลยเนี่ย
ภูมิใจ มาเลือกเอาแบบนี้แหละ
โอ้